เจริญพร ญาติโยมและท่านที่ ดู YouTube ของ Panyasak Channel นะครับ ก็ วันนี้ก็มาอีก EP หนึ่งนะครับนานๆจะทำทีหนึ่งแต่ว่าทำแต่ละครั้งก็จะได้เป็นความรู้นะครับของ คนที่อยากจะรู้นะครับ แต่กับผมบอกไว้ก่อนก็ไม่ได้ เก่งอะไรมากแต่ว่า พอจะ ศึกษานิดนึงแล้วก็ในการ เขาเรียกว่าใส่ พระเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีนะครับส่วนก็เป็น เขาเรียกว่า สบงนะครับเป็นผ้านุ่งนะครับ เป็นผ้านุ่งนะครับแล้วก็เป็นนี่เขาเรียกน่าจะเป็นอังสะนะครับก็คือเป็นเสื้อด้านในเสื้อด้านในก็จะมีถุงไว้สำหรับเก็บ ของอย่างเก็บของเก็บ โทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด1ชิ้นสบง1ชิ้น นะครับแล้วก็ เสื้อด้านในนะครับก็เป็นน่าจะเป็นเขาเรียกอังสะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยเป็นพระบวชใหม่นะครับแต่ก็ อยากจะมาแบ่งปันก็ สำหรับคนที่เข้ามาบวชใหม่แล้วก็ อยากจะ ใส่จีวร เป็นได้บ้างบางส่วนบางทีบาง วัดก็ไม่มีพี่เลี้ยง เยอะนะครับเราก็พอจะทำอะไรได้บ้างก็ จะดีนะครับก็เป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งครับ อย่างแรกก็คือ นะครับจีวรคือผ้าที่เราจะต้องห่มอันนี้คือไฮไลท์เลยครับเราเพราะว่า คนที่บวชใหม่มาเนี่ยส่วนมากก็จะมีปัญหานี้นะครับ ก็ผมมาอธิบาย คร่าวๆพอที่ง่ายๆนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้ รู้ว่า พระ กว่าจะแต่งตัวหรือว่าสวม นุ่ง สวยงามออกมาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในการ ปฏิบัติตัวเป็น พระนวกะนะครับหรือพระสงฆ์นะครับ ต้องใช้เวลานะครับแล้วก็การฝึกฝน ถึงจะ เป็นพระได้นะครับแต่ก็ เดี๋ยวจะให้ท่าน ลองดูนะครับอ่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการห่มจีวรนะครับ ผมก็เป็นแบบเดียวคือเป็นเขาเรียกว่าห่มดองนะครับห่มดองก็หมายความว่าอยู่ในวัดก็ได้ออกนอกวัดก็ได้นะครับเป็น ส่วนมากก็จะใส่ จะนุ่งแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวยับมานิดหนึ่งนะฮะ โอเค นี่นะครับ <coughs> อันนี้คือ จีวรนะครับ ใหญ่ๆเลย จีวรใหญ่ๆเลย จีวรเนี่ยเราจะหาอะไรครับหาตัวนี้นะครับ หาตัวนี้เขาเรียกหมุดตรงกลาง นี่นะฮะที่เป็นแสดงว่ารู้อันไหนข้างนอกข้างในอันนี้คือด้านในนะฮะ พอเราเจอหมุดด้านนี้นะครับเพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันจะเรียบๆมันจะเรียบๆนะฮะอีกด้านหนึ่งก็จะเรียบๆนะฮะถ้าเป็นถ้ารูปดูว่าเป็นปุ่มๆก็คือ เป็นด้านในนะฮะเป็นด้านในนะฮะ ปุ๊บ เราก็จะขึงอย่างนี้เลยฮะเอาให้ ที่เราเจอที่เขาเย็บติดอย่างเงี้ย ที่เป็นปุ่มๆน่ะ ถือไว้ด้านในนะครับด้านใน เจอแล้ว อันนี้นะฮะอันนี้ด้านนอกนะครับอันนี้ด้านในละผมกลับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ด้านในนะครับเป็นปุ่มปุ๊บเรา ตั้งจับตรงนี้เลยครับจับตรงนี้แล้วไปที่ขวามือนะครับ ขวามือนะไปที่ขวามือนะครับ ขวามือนะครับปุ๊บ ดู ขวามือ เราจะเห็นตรงนี้นะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับตรงช่องนี้เห็นไหมฮะ นะครับเราก็จะจับมาแบบนี้ จับมานะครับมาพับนะครับ นี่ฮะ ดูช้าๆครับไม่ต้องรีบนะฮะ นะครับนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะปุ๊บเราก็จะจับแบบนี้ ครับเข้ามาจับอย่างนี้เลยปุ๊บ มันก็จะอย่าง มันก็จะได้พับแรก พับแรกนะครับพับแรกนี่ครับพับแรกนะครับ ไม่งงนะครับ พับแรกนะ แล้วก็พับที่สอง พับที่สองมันก็จะอยู่ แนวนี้ นะครับอยู่แบบนี้เลยนะฮะ อยู่แบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือปุ่มนี้ยังอยู่ด้านในอยู่นะ ปุ่มเมื่อกี้ยังอยู่ด้านในอยู่นะฮะปุ่มเมื่อกี้ยังอยู่ด้านในนี่คือด้านในนะฮะแต่นี่เราพับมาแล้ว ทีนี้เมื่อกี้เราพับไปสองทบแล้วนะครับ เราก็จะหันอย่างนี้เลย พับไป2ทบแล้วนะฮะ คือเราพับ เมื่อเราพับคนเดียวเนี่ย เราจะ ต้องพับได้ปมเดียวก่อน พับได้ปมเดียวก่อนนะฮะ นี่นะครับ ก็ผมไม่เก่งแต่ก็อยากจะถ่ายทอดนะครับเพราะว่าเข้ามาเป็น เป็นสาวก พระพุทธศาสนาเนี่ยเราก็ต้องเป็นไว้บ้างต้องเรียนรู้ไว้บ้างนะครับ คือ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ อยากให้คน เข้าใจว่าการเป็นพระเนี่ยไม่ได้ง่ายนะฮะ โอเคพอได้อย่างนี้เราก็พับสลับพันปลาแล้วแต่คนถนัดนะฮะแต่ผมอย่างนี้ครับผมพับอย่างนี้เลย ผมพับอย่างนี้เลย พับแบบพับไปพับมาสลับพันปลาแบบนี้ ผมว่ามันง่ายเอามือทาบอย่างเงี้ย ง่ายกว่านะฮะมือทาบอย่างเงี้ย ง่ายกว่านะ นี่อย่างนี้ง่ายกว่า นะครับ ง่ายกว่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องสนใจด้านล่างครับเราเอาได้ให้ได้ด้านได้ข้างหนึ่งก่อนนะฮะ นะแล้วก็พับแบบนี้ก่อนนะ พับแบบนี้ไปเลย เพราะมันจะได้ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งอ่ะเป็นด้านล่างเราค่อย จัดเอานะครับ ผมก็ เรียนรู้จาก รุ่นพี่เหมือนกันนะครับ แต่เห็นเขาต้อง ตื่นเช้ามานะครับ มาช่วยพระใหม่ เราก็ จะให้เขาช่วยตลอดไปก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า ครั้งนี้เข้ามาบวชก็1 อาทิตย์ ครับแต่ว่าเป็นการบวชครั้งที่2แล้ว แต่ก็อยากจะ ทำอะไรได้บ้างนะครับมันจะได้แบบ ไม่ได้ รบกวน พระรุ่นพี่เยอะเกินไปนะครับ นะครับ คลิปนี้นะไม่มีตัดต่อเลยนะครับเนี่ยคลิปยาวเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ ว่าเราการพับ สลับพันปลาเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ สลับพันปลาแบบนี้เพราะเราทำคนเดียวไงฮะทำคนเดียวก็สลับไปสลับมาแบบนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวสลับไปเราสลับมา การ นุ่งจีวร ผมคิดว่าเป็น หนึ่งในการปฏิบัติธรรมนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีสติ มันจะต้องมีสติแล้วก็ การ เขาเรียกว่า นุ่งห่มจีวร ของพระเนี่ย จะต้องใช้สติ ในการครองผ้าเหลืองเพราะว่า เราจะต้องมีการพับมีการนั่นไม่ใช่เอามาเสร็จห่มเหมือนคนบ้านเนี่ยไม่ใช่นะครับ ก็เป็น น่าจะเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือของผมเนี่ยมาบวชเพราะว่าเป็น อยากศึกษาพระธรรมบ้างในชีวิตก็อยากจะ เข้าอยู่ใต้ร่มกาสาวพักบ้าง เพื่อจะได้ทำหน้าที่ของคนที่ มีสติสัมปชัญญะ แล้วก็ มามีทุกอย่างครบ32ประการนะครับและเป็นผู้ชายด้วยนะครับเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ย จะเป็นอะไรที่มีบุญนะครับ ถ้าว่า บ้านไหนได้ลูกผู้ชายแล้วก็ได้มาบวชเนี่ย ได้อยู่ใน ร่มกาสาวพักเนี่ย ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดก็ จะเป็นบุญนะฮะโอเคเราก็จัดพอได้นะครับพอได้นะครับตอนนี้ที่สลับฟันปลาก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ดู คือเราไม่ จีวรเนี่ย มันไม่ได้รีดนะครับเพราะเราเป็นพระใหม่นะครับไม่ได้ฟิตขนาดนั้น แต่ว่าเอาพอสังเขปนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเราก็พับไปพับมา จนได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่ง นะ เราก็ต้องจัด มันไปเนี่ยเอามือลูดๆไป นะฮะ มือลูดๆไปเราจะเรียบไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใช้เตารีดนะฮะอย่างพระผู้ใหญ่ที่เขาใส่ชุดสวยๆเนี่ยเขา ทองจีวรสวยๆเนี่ยเขาจะบางคนก็เป็นผ้าไหม นะฮะบางคนก็ เป็นจีวรที่ญาติโยมเขา ถวายมาจะเรียบๆนะฮะมีน้ำหนักแต่อันนี้เป็นจีวรปกติ นะเราก็แค่จัดนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นริ้วนะฮะ เป็นริ้วเรียบๆไปนะครับ เป็นริ้วเรียบๆไปเอาตามสะดวกนะฮะ นี่ฮะก็จะอยู่แบบประมาณนี้นะครับ แต่จะต้องดูด้วยนะครับปุ๊บเนี่ยฮะพอเรา จัดระเบียบเรียบร้อยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับไปอยู่ประมาณนี้นะนี่คือการจีวรนะฮะ เนี่ยจะจัดเป็นริ้วนะฮะแล้วเราก็ อาจจะตั้งบนพื้นเรียบๆนะฮะแล้วก็รีดนะฮะเดี๋ยวผมจะรีด ผมก็จะตั้งบนพื้นนะครับ ให้ดูเลยนะครับ อันนี้ถ่ายสดนะครับก็เป็นขออภัยด้วยนะฮะ ถ่ายสดก็คนเดียวนะฮะ เพราะว่าพระนี่ไม่สามารถจะ จำหลายคนได้นะครับ นะ นะครับก็เราก็ ตั้งอยู่กับพื้นเรียบๆก็จัดเขาซะหน่อย นะจัดจีวรซะหน่อยแล้วก็รีด ใช้เอามือรีดนะฮะ เอามือรีด เอามือรีด ตามที่เราจะรีดได้นะฮะ ไม่ต้องสวยงามเพราะเรา ถ้าทำให้สวยงามได้ก็ยิ่งดีฮะ แล้วก็อันนี้รีดนะฮะเอาใช้มือรีดนะฮะ ใช้มือกดกับพื้นแล้วก็รีดนะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ <coughs> ท่านก็จะเห็นตัวนี้ อันนี้นะครับนะเห็นไหมฮะ ก็เป็น แนวบ่านะครับแนวบ่า ครับเราก็จะจัดยังไงครับ จะการจะห่มจีวรเนี่ย จะไม่เท่ากันนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับ ข้างหน้าด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ก็จะต้อง เนี่ยเราก็ต้องวัดนะครับความยาวประมาณ เนี่ยลงเลยเอวประคตมานิดนึงนะฮะ หรือบางคนก็ เสมอประคตนะฮะ ก็ดูเพราะว่าตรงนี้คือที่เป็นตัวนี้คือแนวไหล่เลยนะครับ แล้ว เราก็จะดูแนวไหล่เราประมาณนี้นะฮะตั้งเอามือขวานะครับ เอามือขวานะครับมือขวาสอด ให้ถือประมาณนี้ แล้ววัดดู นะครับตั้งไหล่ ตั้งบนไหล่นะครับตั้งบนไหล่ เนี่ยความสูงนะมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ทำไงต่อไปทำไงต่อไปนะครับนี่ใช้มือขวานะครับผมมือขวานะฮะ มือขวา เอามือซ้ายสอด มือซ้ายสอดเปลี่ยนมือซ้ายเลยนะครับมือซ้ายสอดเสร็จปุ๊บ ใช้มือขวาของเรานี่นะครับ จับนะครับปลายด้านในนะครับ ปลายด้านในนะครับ แต่แขนเราเนี่ยที่ตั้งเนี่ยเราจะตรงกับ แนวของที่ เขาตั้งสัญลักษณ์เป็นบ่านะครับเป็นแถบนี้ก็คือตั้งบนบ่านะครับเราก็ดึงออกมา ดึงออกมาเลยครับ ดึงออกมาเลยนะครับ ได้ยินไหมเอ่ยครับอาจจะไม่ยินนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะไม่เท่ากันนะฮะ เราดึงออกมา ดึงออกมาดูว่าพอที่จะห่มตัวเราได้ก็จะประมาณนี้ นะครับ ครับ นี่ฮะ โอเคนะ แล้วเอามือกำนะคือที่ดึงออกมานะครับไม่ใช่แผ่นเดียวนะครับเพราะว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็จับ นี่ครับเอามือขวาจับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเอา นิ้วนะครับสอดนะครับ เข้าไปนะครับตรงนี้นะฮะ ที่มีสัญลักษณ์ที่ตั้งบนบ่านะครับ สอดเข้าไปอันในสุด สอดเข้ามาเอาไม้สุดแต่ว่ามันไม่ทะลุนะ เพราะยังอยู่ในผ้าอยู่ปุ๊บ เราดึงมือซ้ายออก นะครับดึงมือซ้ายออกนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้อยู่ที่เปลี่ยนมามือขวาแล้วนะครับ ให้นะครับให้เรา นะครับ เปลี่ยนมามือซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับเปลี่ยนมือซ้ายมาอีกทีหนึ่งนะครับสอดเข้าไปในช่องนี้ สอดนะครับ แล้วก็ ปึ๊บ เปลี่ยนมือ นะครับ เสร็จแล้วเอามือได้อ้อมไปที่หลัง ไปจับเมื่อกี้นะครับที่เราจับด้านหน้าที่เอา ที่อยู่ในนิ้วชี้นะครับ นะครับ ปึ๊บ มันจะยากตรงนี้นิดนึงไม่เป็นไรเราจับได้แล้ว เราจับแล้วนะครับเราจับได้แล้วที่ผมกำนิ้วชี้เมื่อกี้นะ ที่ผมกำนิ้วชี้ทีนี้เรา มาอ้อมหลังแล้วนะครับ แล้วเราก็ขึ้น นะครับขึ้นไปถึงแนวจักรแร้เราเลย แนวจักรแร้เราเลยนะครับทีนี้ยังอยู่อันนี้ยังอยู่ นะครับอันนี้อยู่นะฮะ นี่ครับแนวจักรแร้เนี่ยเราจะต้องดึงนะครับ ดึงนะดึงให้มัน เข้ามาห่อตัวเราให้ได้ นะครับ นะครับโดยสอดขึ้นนะครับสอดขึ้นข้างบน เสร็จแล้วทำไงที่เหลือทำไงที่เหลือทำไง เราเอามือขวานี่ครับ สอดเข้าไปนะฮะ สอดเข้าไปนะฮะ สอดเข้าไปอย่างนี้ให้อยู่ใต้นี้ แล้วเราก็ปุ๊บ นะฮะ ทีนี้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้ นะครับจะเห็นได้ว่านี่นะฮะ พอห่มเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย นะฮะ ไอ้ที่เป็นแนวไหล่เนี่ยจะอยู่ข้างบนละ ครับแนวไหล่ก็จะอยู่ข้างบนละนะฮะ ต่อไปทำไงต่อนะครับทำไงต่อนะครับเพราะทีนี้ก็จะได้แบบนี้ละ จะได้แบบนี้แล้วนะครับโอเค เราก็จัดดูดีๆนะฮะดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็ จัดสักนิดนึงนะฮะให้มันสวยงามนะฮะ จัด ขยับซ้ายขยับขวานะฮะ นะครับก็ข้างๆก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือการห่มนะครับห่มจีวรนะ จัดข้างหน้านะครับ ทีนี้ ครับทีนี้ก็ ต่อไปนะครับเราก็จะนำ อันนี้ก็เรียกว่าสังฆาตินะครับ สังฆาตินะครับ สังฆาตินะครับ สังฆาติ ก็เหมือนกันนะก็จะมีแนว mark ไหล่ไว้ตัวนี้แนว mark ไหล่ไว้นะครับ เราก็ นำแนว mark ไหล่ไว้ ตั้งบนไหล่เราเลยนะครับ โดย นี่ฮะโดย จับพาดบ่าเรานะฮะ แล้วก็เอาสังฆาติ ตั้งบนไหล่เลยนะ มันก็จะได้ตรงนี้นะครับจะได้ตรงนี้ครับ จัดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมขออนุญาตต้องยืนนะครับเพราะว่าการใส่จีวรจะต้องยืนแต่ว่า ด้วยกล้องไม่อำนวยนะครับผมก็จะต้อง นั่งยืนให้ ทุกท่านได้เห็นฮะ นี่ฮะ ครับ สังฆาติก็ จะต้องมาปิดนะครับปิดจีวรด้านในนะฮะ ต้องจัดให้มันสวยๆนะครับผม นะฮะ โอเคแล้วก็ ด้านในเนี่ยจีวรเนี่ย อาจจะยังยาวไม่พอเราก็ ดึงให้เขามาปิดข้างๆเนี่ยนะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ผ้ารัดอกนะครับ ผ้ารัดอกเราก็จับอย่างนี้นะฮะ อ้อมหลังนะฮะอ้อมหลัง นะอ้อมหลังโดยรัดทั้งหมดเลยนะฮะ ขึ้นมานะครับเลยเอวมาหน่อย เลยเอวมานะครับ จัดผ้าให้ดีจัดสังฆาติให้ดีนะฮะ จัดผ้าให้ดีจัดสังฆาติให้ดีนะครับ มัดเลยมัดตามที่เรา ต้องการมัดเลย ให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้แต่ไม่ต้องแน่นเยอะ หายใจลำบากนะฮะอย่างนี้นะฮะ เป็นเงื่อน เหมือนเราผูกรองเท้าอ่ะ ปึ๊บนะ มันก็จะอยู่ระดับหนึ่งละ แล้ว ด้านหนึ่งนะครับด้านหนึ่ง เนี่ยขี้ ผ้ารัดอกมาแล้วก็พับอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็เหน็บด้านในนะฮะ เหน็บด้านใน เสร็จแล้ว นะครับที่เหลือ ให้ย้ายนะครับ พับลงมา แล้วก็สอด ข้างใต้แบบนี้นะฮะ เอาเป็นสวยงามนะครับ คร่าวๆก็ รัดตามที่ตัวเองคิดว่าจะ รัดได้แต่ไม่ต้องแบบ ชนิดหายใจไม่ออกนะฮะเราก็สะบัดนิดนึงนะฮะ นะครับเราก็สะบัดนิดนึงนะฮะดูจัด ความสวยงามคือผ้าเรามันไม่ได้แบบสวยงามมากนะ แต่ต้องจำอย่างหนึ่งก็คือ สังฆาตินะครับด้านหลัง จะต้องปิดจีวรด้านในเสมอ นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ต้องจัดนิดนึงนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ อึ๊บทีนี้เราก็ ห่มจีวรได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับก็ด้านในก็อย่างนี้ฮะ สามารถ สมมติว่ามันไม่ค่อยตึงไม่นั่นหน่อยนะก็ ดึงดึงจับจับ แค่นี้ก็ โอเค นะครับ เนี่ยฮะเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนมากเนี่ยมันจะย้วยเพราะอะไรเวลาเราเอาผ้าเข้ามาเนี่ย แล้วเรา สอดเข้าไปไม่ลึก นะฮะสอดเข้าไปไม่ลึกมันก็จะตก มันก็จะตกแต่ก็ตกเดินเดินไปยกของไปหรือทำอะไรไปก็ตกเราก็ไม่เป็นไรเราก็ถ้าตกไปเราก็ เอามือสอดไว้เอามือสอดไป สอดไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะ นุ่งเขาเรียกว่าห่มจีวรนะครับ แบบ ห่มดองนะครับที่ พระใหม่หรือว่า พระนวกะนะครับ ต้องฝึกนะครับต้องฝึก แต่ก็ ตอนแรกก็คิดว่า ยากเหมือนกันนะครับแต่ก็ คิดว่าถ้าฝึกไปฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็น่าจะ คล่องนะครับโดยที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่ต้อง รบกวนพี่เลี้ยงมากเกินไปนะครับ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ของพระนวกะนะครับ คือจะต้องมีบาตรนะ ต้องมีบาตรนะครับ <coughs> โอเค บาตรนะครับ อันนี้คือพระนวกะยังไงก็จะต้องมีนะครับเพราะว่าการกิจของสงฆ์คือ บิณฑบาตนะครับแล้วก็ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับแล้วก็ ศึกษาพระธรรมคำสอนนะครับปึ๊บ นี่ครับบาตรพระเนี่ย <coughs> มันจะมี เทคนิคอยู่นิดนึงก็คือเวลาเรา เขาจะ การเดินบิณฑบาตเนี่ยก็ มองแนว คน ด้านหน้านะครับมองแนวคอคนด้านหน้าเลยเดินอย่างเขาเรียกว่า เดินอย่างมีสติก็คือว่า ซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอนะครับตน เท้าเปล่านะครับแล้วก็การที่ พอญาติโยมเขา ถวายของเราก็เปิดบาตรนะครับเปิดบาตรนะครับ เปิดบาตรเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ใส่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นดอกไม้หรืออะไร เราก็หงายนะครับ หงายแบบนี้นะครับที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ที่ไม่ใช่อาหารนะครับเราก็หงายแบบนี้นะครับ ให้เขาวางบน ฝาบาตรนะครับเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่อาหารก็ไม่ควรที่จะ รับเข้าไปในบาตรนะครับเพราะว่าบาตรเนี่ยก็คือ รับแต่อาหารนะครับ ก็ บางทีญาติโยม ใส่เงินเข้าไปอะไรประมาณนี้ก็จะไปปนกับข้าว บางที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางที่กับ บาตรก็มีความจำกัด นะครับเพราะว่าข้าวเอาถ้าข้าว ของกินอะไรเข้าไปเยอะเนี่ยบางทีก็มันก็หนักนะอย่างเช่นอย่างอื่นก็พวกเป็นเงินพวกที่ปัจจัยที่จะมา ทำบุญเนี่ยบางทีไม่ควรจะใส่ในบาตรนะครับจริงๆแล้วก็เงินที่ใส่ในบาตรก็ ไม่รู้นะผมคิดว่ามัน ปัจจัยสี่มันต้องแยกออก นะฮะก็คือเป็น เงินปัจจัย กับอาหารนะควรจะแยกออกนะครับแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ตั้งอย่างนี้แล้วก็สวดไปนะครับ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ ก็ ขอให้ ท่านที่เป็น ผู้ชายไทยนะครับมี ร่างกายนะครับครบ32ประการนะครับโดยแล้วก็ไม่เป็น โรคร้ายไม่เป็น อะไรก็ควรจะ มีครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ได้ห่มผ้าเหลืองนะครับ อยู่ใต้ร่มกาสาวพักตร์ และ ให้ ญาติพ่อแม่พี่น้อง หรือญาติโกโหติกาได้ มีความสุข ครับแล้วก็ได้รับผลบุญนะครับ บวชไปแล้ว เรากลับไป ทำหน้าที่การงาน จะได้มีสติ แล้วก็ จะได้มีความ เป็นผู้ใหญ่ ขึ้นนะครับก็อยากให้ทุกคน ลอง ที่เป็นชาวพุทธนะครับนับถือศาสนาพุทธก็อย่าลืมวัดลืมวานะครับเรา อยู่ ประเทศไทย ก็ พระพุทธศาสนาเนี่ย จะอยู่ใน ธงชาติของเรานะครับ ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ศาสนานี่คือสีขาวคือศาสนาพุทธของเรานะครับ ก็เจริญพรญาติโยมนะครับทำอะไรก็ปีใหม่นี้ เป็นสงกรานต์ปี 2566 ของประเทศไทยก็ขอให้ทุกคนมีอายุมั่นขวัญยืนเจริญด้วยสุขภาละ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ให้รอดพ้นจากอโรคาพยาธิ ขอจบคลิปนี้ได้เพียงแค่นี้นะครับ